ขอพรอันประเสริฐ วาระเลิศมโหฬาร ปวงสัตว์ในโลกา เขตน้อยก็ยังมี ขอ องค์พระจอมปราชญ์ สู่ธรรมาสน์อันรู้จี โปรดปวงประชานี้ ท่านจงโปรดแสดงธรรม กราบนิมนต์ท่านเจ้าขา ผู้ปรีชา เลิศล้ำ โปรดแสดงพระสัจธรรม เทศนาและวาที เพื่อให้สำเร็จที่ผล แก่ปวงชน บรรดามี สู่สุข เกษมศรี สมดังเจตนาเถิดกราบนิมนต์เจ้าค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุโขปุญญัสสะอุจจโย ตีตีณโอกาสบัดนี้อาตมาภาพ จะได้รับประทานแสดงธรรม ในเรื่องสุโขปุญญสะอุจโย การสั่งสมบุญ ย่อมนำความสุขมาให้ Good morning, ladies and gentlemen. On behalf of Buddhist Meditation of Whitewater, as the abbot, I would like to welcome everyone On this special occasion. Today's special occasion is when Thai people worldwide come together to offer wreaths, to pay their respects in front of the royal portrait. Today marks the 113th anniversary for His Majesty King Chulalongkorn's eternal rest. King Chulalongkorn was a king whom Thai people greatly respected. This is because King Chulalongkorn had so many significant contributions to Thailand. Incredibly, he kept Thailand from the wave of colonization by Western nations of England and French. In the year 1897, the year 1897, before the inventions airplanes, there were no airplanes in this world yet. The King of Thailand bravely traveled with royal ships to visit many European countries, including Russia. The King of Thailand appeared in a picture with the Emperor Tsar Nicholas. It is a picture of the two leaders. Widely published in European newspaper. The world believed that King Chulalongkorn's ongoing relationship with leaders of European nations stopped the British and French from invading the nation of Thailand.
Consequently, because of his wisdom, Thailand is the only country in Southeast Asia that Western nations have never ruled. Never ruled. ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ญาติโยมทุกๆท่าน พระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ของไทย คือพระพุทธเจ้าหลวง ตัดสินพระทัยล่องเรือมหาจักรี จากเมืองบางกอก ในสมัยที่โลกนี้ยังไม่มีเครื่องบิน ทรงกล้าหาญขนาดไหน ล่องเรือลำเล็กๆ จากกรุงเทพมหานคร จากบางกอก สู่ประเทศยุโรป ในขณะที่อังกฤษและฝรั่งเศสกำลังจะยึดประเทศไทย พระมหากษัตริย์ไทยทรงแสดงความกล้าหาญ เดินทางสู่ประเทศยุโรป สร้างสัมพันธไมตรีกับประเทศยุโรป โดยเฉพาะรัสเซีย ซึ่งพระจักรพรรดิซาร์นิโคลัส เป็นมหาอำนาจ ไม่น่าเชื่อว่าเมื่อ100 กว่าปีที่แล้วเนี่ย ยุโรปมีหนังสือพิมพ์แล้ว ปรากฏว่าพระรูปที่ทรงฉายคู่กับพระจักรพรรดิซาร์นิโคลัส ปรากฏอยู่ในหน้าหนังสือพิมพ์ของยุโรป รูปนั้นเพียงรูปเดียวทำให้อังกฤษและฝรั่งเศส ยกเลิกการล่าเมืองขึ้น เพราะฉะนั้น ในแถบอุษาคเนย์หรือเอเชียตะวันออกไกล มีประเทศไทยเพียงประเทศเดียว ไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของฝรั่ง นี่คือสิ่งที่คนไทยควรจะรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ นี่คือสิ่งที่วัดบ้านป่านาบุญ ได้จัดงานวันนี้ และขอขอบคุณคุณวิลลี่ วัฒนวงศ์คีรี ต้องขออภัยที่จะต้องกล่าวความจริงว่าเป็นเพื่อนรักกับอาตมามา 40 กว่าปี ตั้งแต่เป็นจิโกด้วยกัน ขอบคุณกลุ่ม แบ็คฮอคส์ ขอบคุณศิษย์เก่า สวนกุหลาบวิทยาลัย สถาบันสร้างนายกรัฐมนตรี พระพุทธเจ้าหลวงเนี่ย ทรงตั้งสวนกุหลาบ วันนี้ถูกงานเลย ถูกงานเลยในศิษย์เก่าสวนกุหลาบ มาเป็นประธานจัดงาน ต่อไปนี้ขอให้ท่านทั้งหลายตั้งใจ ฟังคำประพันธ์ ที่อาตมาภาพเขียนคำประพันธ์นี้ เป็นบทเทศนาธรรม องค์เหนือเกล้าเจ้าฟ้า มหาราช พระมิ่งชาติร่มฉัตร กษัตริย์สยาม เถลิงพระเกียรติเกริกก้อง ทรงพระนาม พระทรงความเป็นไทย ให้ธำรง นำประเทศพ้นทุกข์ จากยุคเข็น ประหนึ่งเป็นของขวัญ อันสูงส่ง สยามยังอยู่ยั้ง ยั่งยืนยง ด้วยทะทรงเดชะ บารมี ในยุคล่าอาณานิคม ระทมทุกข์ ข้าศึกบุกกล้ำกลายเกินย้ายหนี ฝรั่งเศสอังกฤษ มากฤทธี อาวุธดีล้นเหลือ ล้วนเรือปืน เขมรลาวเมืองร้าง หมดทางสู้ มาลายูพม่าเกินฝ่าฝืน จีนอินเดียเหลือข่ม แทบล้มคลืน ฝรั่งกลืนเวียดนามลามอินโด เหลือสยามนามประเทืองเพียงเมืองหนึ่ง ยังตราตรึงเกียรติศักดิ์ ที่อักโข รักษาแผ่นดินไทย อันใหญ่โต ตั้งนะโมอภิวัน อัญชลี อันเนื่องด้วยพระปรีชาความสามารถ ชาญฉลาดแห่งองค์ พระทรงศรี สร้างสัมพันธ์ยิ่งใหญ่ เชื่อมไมตรี บรรดามีหมายมุ่งทั่วกรุงไกล ทรงเสด็จแน่แน่วแนวสโขบ เยือนยุโรปเรือเรื่องตามเมืองใหญ่ ผูกสัมพันธ์ฉันกษัตริย์ทรงฉัตรชัย ภูวนัยนิเวศตามเขตคาม หนังสือพิมพ์แพร่ภาพจอมกษัตริย์ นิโครัตเคียงพระเจ้ากรุงสยาม สองกษัตริย์ลือเรื่องทรงเรืองนาม ย่อมคลั่นครามนักล่าอย่างท้าทาย ไทยจึงรอดปลอดภัยการไล่ล่า เพราะปรีชาราชันเป็นมั่นหมาย พระกรุณาย้ำเตือนไม่เคลื่อนคลาย ไม่อับอายเชื้อเช่นเกิดเป็นไทย พัฒนาสยามจนล้ำหน้า การไฟฟ้าประปามาแต่ไหน พระกำเนิดกำหนดการรถไฟ จนยิ่งใหญ่ยืนยันถึงวันนี้ ทรงโปรดให้ขุดคลองฉลองเขต คลองประเวศบุรีรมย์สมศักดิ์ศรี ให้ชาวนาชื่นช่ำเพราะน้ำมี คลองทวีวัฒนานาราภิรมย์ ให้เกิดการไปมาทั้งค้าขาย สุขสบายไพร่ฟ้าสง่าสม คลองรังสิตเลิศล้ำคำนิยม กราบบังคมทั่วล่าเหลืออาลัย เดิมเรียกคลองเจ้าสายแล้วกลายว่า คลองแปดวาเจาะจงหากสงสัย เพราะความกว้าง8 วา กะว่าไกล มากว้างใหญ่เลยล้ำเพราะน้ำลัด ถือเป็นเส้นสัญจรมาก่อนเก่า ฉะเชิงเทราแควคุ้งยังมุ่งตัด องครักษ์อยุธยาสารพัด หลายจังหวัดใต้เหนือได้เกื้อกูล ทรงโปรดให้ขยายตามหมายมุ่ง จนลัดคุ้งแควคละไอยะศูนย์ นครนายกเมืองใหญ่อันไพบูลย์ ทรงเพิ่มพูนคลองส่งดงละคร โปรดให้ขุดคลองสายอีกหลายที่ ย่นวิถีชำระด่านขนอน ประทานชื่อว่าเปรมประชากร คลองนครเนื่องเขตนิเวศวัง ขุดคลองราชมนตรีเป็นที่ถม คลองอุดมชลจรมองย้อนหลัง คลองประปาคลองหลวงแพ่งทุกแห่งยัง ใช้จักกังขุดหาคลองสาทร คลองพระยาบรรลือให้รื้อเล็ง ถึงคลองเปรงวกหาคลองหมาหอน คลองราชาพิมล ย่นสัญจร ไม่ยอกย้อนเลยที่คลองสีลม ให้เชื่อมได้ในนอกทรงออกแบบ คลองแสนแสบจำเพาะ ยังเหมาะสม ขุดมาก่อนรัชกาลตั้งนานนม ให้ลอกตมถมยื่นเป็นผืนนา พระยิ่งใหญ่ยิ่งยง อย่างองอาจ ทรงเลิกทาสทบทวน จนทั่วหน้า โดยอาศัยสืบสารการเวลา ทุกถิ่นท่า สิ้นทาส คือชาติไทย 113 ปีที่ลับล่วง สู่แมนสวงนำส่ง อสงไขย สยามยังโหยหาเหลืออาลัย น้อมดวงใจสาธุ สดุดี ขอให้ท่านทั้งหลายพนมมือหลับตา เพื่อที่จะได้ อุทิศส่วนกุศลนี้ ถวาย แด่พระมหากษัตริย์ ซึ่งทรงคุณประเสริฐต่อประเทศชาติของเรา ทำให้เรามีแผ่นดินเกิดแผ่นดินอยู่อาศัย มีศักดิ์มีสี ไม่เป็นเมืองขึ้นของใคร หลับตา พนมมือ รับพรจากพระ อาตมาจะให้พรโยม เหมือนพระสมัย กรุงศรีอยุธยาท่านให้พรญาติโยม เป็นบทกวีตั้งใจให้ดีนะ สาธุ พุทธธัมมังสังฆพุทธธัมมังธัมมะธัมมังสังฆธัมมัง สาธุให้มีอายุยืนรัตตัญญูให้เป็นผู้รู้ราตรีนาน อันเคยปรากฏครั้งพุทธกาลหนึ่งในตำนานโกณฑัญญะ อันความเจ็บอย่ามาใกล้เรื่องป่วยไข้ก็อย่าได้มีให้สุขเกษมเปรมปรีให้มีให้สุขเกษมเปรมปรีเหมือนดังวจีสัจจะอายุยืนไม่ตกยากไม่ลำบากเพราะมีบุญให้มีแต่คนเกื้อหนุนเหมือนพระราหุลภากุละ ให้มีความจำอันเลิศล้นเหมือนพระอานนท์อนุชาให้มีความรู้เรื่องโหรายิ่งใหญ่ไปกว่าวังคีสะ ให้มีความเพียรคอยเกื้อหนุนดุจพระราหุลผู้อาจหาญให้มีความอดทนเป็นพื้นฐานเหมือนองคุลิมานเถระ ให้ท่านมีมนต์เป็นอำนาจปราบธรรมชาติอุตริดุจแม่น้ำสรภูเป็นอาทิเช่นพระควัมปติเถระ จะเดินทางไปทางไหนก็ขอให้ลาภมากมีให้เหมือนองค์พระศรีวลีทั่วทั้งปฐพีคารวะ ขอให้ท่านมีฤทธิ์เหมือนพระโมคคัลลาให้มีปัญญาเหมือนพระสารีบุตรให้ผิวพรรณของท่านผ่องผุดงดงามประดุจพระกัจจายนะให้ท่านมีตาทิพย์หูทิพย์แม้ไกลลิบเลยหลุดให้องค์อาทัศยุทธเหมือนพระอนุรุทธเถระถ้าชาติหน้ามีจริงขอให้ท่านพบสิ่งสุดประเสริฐให้พบแต่ความล้ำเลิศขอให้ไปเกิดในแดนพระเอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุ